กำลังปลูกทุเรียนกันอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าเกิดว่าปลูกทุเรียนแล้วนะคะ แต่ว่ายังได้ผลผลิตที่ไม่มีคุณภาพนะคะ วันนี้ค่ะต้องมารับชมคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะจะไปพัฒนานะคะ แล้วก็ปรับปรุงคุณภาพผลผลิตทุเรียนนะคะ ให้เป็นผลผลิตเกรด เอ และมีราคาที่สูงขึ้นค่ะ ภาคใต้ตอนบนตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นทุเรียนสายพันธุ์หนักกำลังอยู่ในช่วงของการทำใบชุดที่สองค่ะ ซึ่งเป็นระยะที่ใบอ่อนเริ่มแทงยอดออกมานั่นเองค่ะ ใบอ่อนชุดที่สองนะคะ ที่เริ่มแทงยอดออกมานะคะ เราจะต้องทำใบชุดนี้ให้เล็กกว่าใบชุดที่หนึ่งค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อไม่ให้ไปแย่งอาหารจากต้นทุเรียนจนมากเกินไปค่ะ หากใบยาวหรือว่าใบใหญ่จนเกินไปนะคะ อาหารจะลงไปที่ท้องกิ่งได้น้อยค่ะดังนั้นค่ะ เราจึงจำเป็นต้องช่วยต้นทุเรียนนะคะ ด้วยการเพิ่มธาตุอาหารนะคะ ให้ต้นทุเรียนเขาได้สะสมอาหารพร้อมที่จะออกดอกค่ะ ซึ่งสูตรปุ๋ยนะคะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เมื่อพี่ๆเกษตรกรนะคะ ไปสำรวจที่สวนกันแล้ว แล้วพบว่าใบชุดที่หนึ่งนะคะ ยังได้ขนาดที่ยังไม่โอเคนะคะ ใบยังไม่ใหญ่ต้องรีบจัดการเลยค่ะเพื่อเพิ่มขนาดของใบชุดที่หนึ่งให้มีขนาดใหญ่ขึ้น หนาขึ้น และช่วยให้รากแข็งแรง สามารถดูดธาตุอาหารไปเลี้ยงลำต้นและใบได้ดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ที่เป็นการทำใบชุดที่สองนี้นะคะ เราก็ต้องสร้างความสมบูรณ์ให้กับใบชุดที่หนึ่งด้วยนะคะ อย่าเพิ่งงงนะคะ ฉะนั้นค่ะ เราต้องพ่นปุ๋ยเคมีทางใบค่ะ สูตร สิบห้า สามสิบ สิบห้า หรือว่า สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด ในอัตรานะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ ในช่วงของใบอ่อนเริ่มแทงยอดออกมานะคะ ในชุดที่สองเนี่ย เราจำเป็นต้องให้ธาตุอาหารนะคะ สำหรับใบชุดแรก ให้เขามีความพร้อมในการสะสมอาหารให้ใบใหญ่ที่สุดค่ะ คราวนี้มาต่อกันที่ภาคใต้ตอนล่างกันบ้างค่ะ สำหรับทุเรียนสายพันธุ์หนักในตอนนี้ที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะ ก็อยู่ในช่วงของการทำใบชุดที่สองค่ะ ซึ่งก็เป็นระยะของใบอ่อนแล้วค่ะ ระยะใบอ่อนเป็นยังไงคะ ระยะใบอ่อนนะคะ จะเป็นใบที่มีสีเขียวอ่อน ใบเริ่มคลี่ออกมาแล้วค่ะ ใบยังอ่อนอยู่นะคะ แล้วก็ไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเองค่ะ ช่วงใบอ่อนนะคะ เป็นช่วงที่ใช้อาหารมากกว่าการสร้างอาหารค่ะ ช่วงนี้ใบต้องการใช้พลังงานมากเลยค่ะ จนเป็นสาเหตุนะคะ ของการแย่งอาหารจากส่วนอื่นๆค่ะ และก็เป็นสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ เกิดการหลุดร่วงของดอกและผลอ่อนได้ด้วยนะคะ ในช่วงระยะใบอ่อนแบบนี้ เราควรให้ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวเลยค่ะ ยังไม่ควรให้ปุ๋ยหรือธาตุอาหารทางใบนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ยังไม่มีการพัฒนาของเซลล์หรือว่าโครงสร้างใบ และปากใบก็ยังไม่เปิดเต็มที่ด้วยค่ะ จึงทำให้ความสามารถในการลำเลียงธาตุอาหารนะคะ ไม่ดีเท่ากับใบแก่ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราให้ปุ๋ยทางใบเข้าไปเนี่ย อาจจะทำให้ใบไหม้เสียหายและหลุดร่วงได้ค่ะ คราวนี้นะคะเรามาดูสภาพอากาศนะคะที่ภาคใต้กันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะที่ภาคใต้ในหลายพื้นที่ยังมีฝนตกอยู่บ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าฝนตกแบบนี้ความชื้นแบบนี้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องให้น้ำค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสังเกตว่าเห็นหน้าดินเริ่มแห้งแล้ว ก็สามารถให้น้ำแบบรักษาความชื้นได้นั่นเองค่ะ เรามาดูโรคนะคะที่สัมพันธ์กับช่วงระยะใบและก็สภาพอากาศกันต่อเลยค่ะ ในช่วงนี้นะคะให้ระวังโรครากเน่าโคนเน่านะคะ โรครากเน่าโคนเน่านะคะ เกิดจากเชื้อราไฟทอปธอราค่ะ เป็นเชื้อที่อยู่ในดินนะคะ อาการของโรครากเน่าโคนเน่านะคะ เราจะพบที่โคนต้นกิ่ง และก็ผิวเปลือกของต้นทุเรียนนะคะ เมื่อเป็นโรครากเน่าโคนเน่าแล้วนะคะ เราจะพบคราบน้ำเกาะติดอยู่ค่ะ โดยสภาพของต้นทุเรียนนะคะ ที่เป็นโรครากเน่าโคนเน่าก็จะเกิดจุดฉ่ำน้ำนะคะ แล้วก็มีน้ำเยิ้มออกมาค่ะ เนื้อเยื่อและเปลือกนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ถ้ามีการลุกลามเกิดขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ใบร่วงนะคะ แล้วก็ต้นนะคะ สามารถยืนต้นตายได้เลยค่ะ ถ้าพบอาการโรครากเน่าโคนเน่าแบบนี้แล้วนะคะ ให้พ่นด้วยนะคะเมนโคเซปหรือว่าวาลิฟินาเลตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโรคนะคะ ที่อาจจะพบได้ในช่วงนี้กันต่อเลยค่ะ นั่นก็คือโรคใบจุดสาหร่ายค่ะ เป็นกันอยู่หรือเปล่าคะ อาการแบบนี้ใช่ใบจุดสาหร่ายหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาเช็คไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใบจุดสาหร่ายนะคะ จะแสดงอาการทางใบค่ะ เราจะเห็นเป็นจุดสีเทาอ่อนๆนะคะ ปนเขียว จุดเขานะคะ จะนูนขึ้นจากผิวใบเล็กน้อยค่ะ ขอบของจุดนะคะ มีลักษณะเป็นแฉกไม่เรียบนะคะ และจุดเล็กๆเหล่านี้เนี่ยจะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นค่ะ และเมื่อจุดสาหร่ายนะคะ มีอายุมากขึ้นนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงสนิมค่ะ ลักษณะเขานะคะก็จะคล้ายกับกำมะหยี่เลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ จุดสนิมก็จะเกิดการกระจัดกระจายนะคะ จนเต็มใบเลยค่ะ เป็นสาเหตุนะคะทำให้ใบทุเรียนนะคะ ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้อย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็ทำให้ใบนะคะ ซีดลงในที่สุด แล้วก็ร่วงลงในที่สุดค่ะ ถ้าพบแล้วนะคะ ให้พ่นด้วยอะซอกซิสโตบินนะคะ อัตราส่วนค่ะ สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่อีกหนึ่งโรคเลยนะคะ ที่จะพบได้ในช่วงนี้นะคะ ความชื้นมาแบบนี้โรคราเกิดแน่นอนค่ะ และโรคที่แพมจะพูดถึงต่อไปก็คือโรคใบติดนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆเกษตรกรยังไม่ทราบว่าอาการแบบนี้เรียกว่าใบติดหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเช็คไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โรคใบติดนะคะจะปรากฏอยู่ที่ใบค่ะ ลักษณะนะคะ เมื่อเป็นโรคใบติดนะคะ เราจะพบว่ามีแผลคล้ายกับถูกน้ำร้อนลวกค่ะ มีสีซีดจางนะคะ ขอบแผลมีสีน้ำตาลเข้ม รูปร่างแผลไม่แน่นอนค่ะ อาจจะเริ่มที่ปลายใบกลางใบหรือว่าโคนใบค่ะ หลังจากนั้นก็จะเกิดการลุกลามจนเต็มใบนะคะ จนใบแห้งค่ะ แล้วก็มีเส้นใยสีขาวหรือว่าน้ำตาลอ่อนแผ่ปกคลุมตามผิวใบคล้ายกับใยแมงมุมค่ะ ใบที่ถูกทำลายนะคะ ก็จะแห้งไหม้นะคะ ติดกันเป็นกระจุกค่ะ แล้วก็ทำให้ใบร่วงในที่สุดค่ะ ถ้าพบโรคใบติดแล้วนะคะ ให้พ่นด้วยอะซอกซิสโตบินค่ะ อัตราส่วนนะคะ สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาเช็คกันต่อถึงศัตรูทุเรียนที่อาจจะพบได้ในช่วงนี้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ไรแดงค่ะ ไรแดงนะคะก็จะมาในช่วงของการทำใบแบบนี้เลยค่ะ ตัวไรแดงนะคะเขาจะเป็นศัตรูทุเรียนนะคะที่มาดูดกินน้ำเลี้ยงที่หน้าใบทุเรียนค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการทำลายเกิดขึ้นแล้วนะคะ เราจะพบเห็นคราบของไรแดงนะคะ คล้ายผงหรือว่าฝุ่นละอองสีขาวเกาะอยู่ค่ะ และสีของใบทุเรียนนะคะ ก็จะซีดไม่เขียวและไม่มันเหมือนปกติค่ะ ถ้ามีการระบาดที่รุนแรงต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะคะ ก็จะทำให้ใบทุเรียนหลุดร่วงออกมาค่ะ และการเจริญเติบโตก็จะหยุดชะงักนะคะ มีผลต่อการสะสมอาหารทางใบนะคะ แล้วก็ส่งผลต่อการออกดอกและออกผลของทุเรียนค่ะ ถ้าพบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฉีดพ่นด้วยโพพาไกหรือว่าไพริดาเบนนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยว่ามีศัตรูทุเรียนอะไรที่ต้องระวังในช่วงนี้บ้าง นั่นก็คือเพลี้ยไฟค่ะ เพลี้ยไฟนะคะเป็นแมลงขนาดเล็กมากค่ะ และเขานะคะก็จะชอบดูดกินน้ำเลี้ยงของใบทุเรียนค่ะ เรามักจะเห็นเพลี้ยไฟนะคะ เป็นกลุ่มตามเส้นกลางใบค่ะ ซึ่งการระบาดของเพลี้ยไฟนี้นะคะ ก็จะทำให้เส้นใบของทุเรียนกลายเป็นสีน้ำตาลค่ะ ใบทุเรียนนะคะก็จะแสดงอาการหงิกงอค่ะ ถ้าหากพบการระบาดที่รุนแรงนะคะ ก็อาจจะทำให้ใบหลุดร่วงลงมาได้เลยค่ะ ถ้าพบแล้วต้องรีบจัดการโดยด่วนเลยค่ะพ่นด้วยคาโบซันแฟนนะคะ อัตราส่วน สี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ รับชมคลิปจบไปแล้วนะคะ วันนี้อย่าลืมเข้าไปสำรวจตรวจสวนกันด้วยนะคะ เจอโรคต้องรีบจัดการค่ะ เจอศัตรูทุเรียนก็ต้องรีบจัดการเช่นกัน ผลผลิตของเรานะคะ ก็จะได้มีคุณภาพตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ราคาขายก็จะดียิ่งขึ้น เกษตรกรก็จะรวยรวยรวยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ชมคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ